สมัย ยุคต้นๆยุคแรกๆนะ ที่มีการมีการก่อตั้งโรงเรียนใหม่ๆก็เอาวัดนี่แหละ เป็นจุดศูนย์กลางในการให้ความรู้ ทีนี้ส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งที่เด็กๆเขาไม่ให้ความสำคัญกับ วัด เป็นเพราะว่า สิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้บ่งบอกหรือว่า ไม่ทำให้เขาได้เห็นคุณค่าของความเป็นวัดพอ เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่มัน อยู่ภายนอกพูดง่ายๆ เขาไม่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เป็นภายใน วัดไม่ได้ให้อะไรที่เป็นทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติหรือว่าเข้าของเงินทองอะไร นะแต่วัดเนี่ยสามารถให้สติปัญญาให้ความรู้ให้ความเข้าใจ ในการนำไปดำเนินชีวิต ให้วิธีการวางใจว่าถ้าหากชีวิตเนี่ยจะต้องเจอความเดือดร้อน จะต้องเจอคนที่ไม่ดีไม่งาม จะต้องไปอยู่ในสังคมอย่างเงี้ย จะทำตัวยังไง หรือให้ความรู้ว่าจะพัฒนาจิตใจของตัวเองเนี่ย ให้เป็นคนดีให้เป็นคน มีวินัยให้เป็นคนมีระเบียบ มีศีลธรรมจริยธรรมยังไง นี่คือสิ่งที่วัดให้ได้ ไม่ได้ให้ทรัพย์ให้สมบัติไม่ได้ให้เข้าของเงินทอง นะไม่ได้ให้ความร่ำรวยอะไรนะ มันจึงเป็น สิ่งที่ อะไรนะ พวกเราให้ความสำคัญผิดไป อย่างเช่นพวกเราให้ความสำคัญกับวัตถุเขาเรียกว่าความเจริญงอกงามทางด้านวัตถุ อันเป็นเข้าของเงินทองเนี่ยเข้าของเครื่องใช้ พอเราให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้เราอยู่กับสิ่งเหล่านี้คืออยู่กับอาหารอยู่กับรถอยู่กับทรัพย์สมบัติเนี่ย พวกเราเลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ภายในใจ ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสติปัญญาไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ คุณธรรมจริยธรรมหรือว่าศีลธรรมอะไรที่มันเกิดขึ้นกับจิตกับใจ พอเราไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ พวกเราเลยมองวัด ผิดไปเหมือนกัน บางคนเข้าใจว่าวัดจะต้องให้ทรัพย์สมบัติสินะเพราะบางที่ไปแล้วขอพรใช่ไหมล่ะ รางวัลที่หนึ่งยังได้เลยอย่างเงี้ย รางวัลที่สองสองตัวสามตัวยังได้เลยอย่างเงี้ย พวกเราไปแสวงหากับวัดเนี่ยผิด คือแสวงหาทรัพย์กับวัดเนี่ยผิด แทนที่จะ เป็นสถานที่ให้ทรัพย์ภายในแต่พวกเราก็เข้าใจว่าวัดเนี่ย เป็นสถานที่ให้ทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกจะต้องหากับโน่น ทุ่งไร่ปลายนาพวกเราจะต้องไปทำเอาเองใช่ไหม ทรัพย์ภายนอกจะต้องไปหาโน่นอยู่โรงงาน ทรัพย์ภายนอกจะต้องไปหาที่ทำงาน ทรัพย์ภายนอกจะต้องอาศัยเรี่ยวแรงของเราเลยที่จะไปหา นะ สำหรับวัดหรือว่าสถานที่อันเป็นสถานที่ให้สติปัญญา ไม่สามารถให้ทรัพย์แบบนั้นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะให้ได้เขาเรียกว่าทรัพย์ทางใจ ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาศีลสมาธิปัญญาเงี้ยสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์อันเป็นทรัพย์ภายใน พวกเราไม่ได้มองถึงทรัพย์ภายในอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่ามันมีทรัพย์ภายในแบบนี้ที่ให้คุณค่ากับชีวิต พวกเรามองเห็นเพียงเพียงแค่ว่าทรัพย์ภายนอกคือทรัพย์อันเป็นข้าวของเงินทองเนี่ยภายนอก ที่จะเป็นเครื่องค้ำจุนชีวิตของพวกเรา เลยเหมือนกับว่าให้ความสำคัญกับวัดผิดไป นะอยากได้ทรัพย์ภายนอก ส่วนวัดใดๆก็ตามที่ไม่สามารถให้ทรัพย์ภายนอกภายนอกได้ นะพวกเราก็ไม่ไปทีนี้ จะไปเฉพาะวัดที่สามารถให้ทรัพย์ภายนอกได้ กลายเป็น สถานที่ทำธุรกิจสำหรับวัด สถานที่แสวงหาผลกำไรสำหรับบางคน นะ กลายเป็นแบบนั้นไป พอมุมมองแบบนี้มันออกไป เด็กๆหรือว่าคนรุ่นใหม่ เขาจึงมองว่า ศาสนาเนี่ยเสื่อม เขาจึงมองว่า วัดเนี่ยเสื่อม เขาจึงมองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ให้อะไรหรือว่าไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับชีวิตเลย มีแต่การสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศชาติมีแต่การสร้างความเสื่อมเสียให้กับสังคมอย่างเงี้ย นี่คือมุมมอง จนกลายเป็นเหตุของการไม่เข้าวัดกลายเป็นเหตุของการไม่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ พอเรามองพลาดมองพลาดแล้วก็ทำผิดพลาด อย่างเงี้ย สงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวัดอันเป็นอารามหรือว่าที่อยู่ที่พักที่อาศัยของสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสถานที่สำหรับญาติโยมผู้เข้ามาแสวงหาทรัพย์อันเป็นทรัพย์ภายใน คือสติปัญญามั่งคือศีลมั่งคือสมาธิมั่งคือศรัทธามั่ง อย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็เข้าใจบริบทนี้ให้ได้ ถ้าหากยังไม่สามารถเข้าใจบริบทนี้ได้ พวกเราจะพลาดจากสิ่งที่พวกเราจะได้ นะ ถามว่าเราจะไปหาสติปัญญาจากไหน นะ ถ้าไม่ใช่วัด เราจะไปเอาคุณธรรมจริยธรรมจากไหนถ้าไม่ใช่วัด ทุกวันนี้มีสถานที่หลายๆสถานที่ที่เขาสามารถให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลหรือว่าอะไรก็ตาม นะแต่พอมันเป็นอย่างนี้ คือ โลกโซเชียลหรือว่า องค์ความรู้เนี่ยเมื่อมันอยู่ใน ในอะไร ในอินเทอร์เน็ตในเครื่องมือสื่อสารของเรา จนพวกเราไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าข้อมูลไหนเป็นข้อมูลจริง แล้วข้อมูลไหนเป็นข้อมูลเท็จ เราลองคิดดูว่าถ้าหากว่าข้อมูลเหล่านี้มันถูกป้อนลงไปใน อินเทอร์เน็ตใน มือถือพวกเราเนี่ย นะระบบ network เราไม่สามารถตัดสินใจได้เลยว่าข้อมูลไหนเป็นข้อมูลดีข้อมูลไหนเป็นข้อมูลดิบข้อมูลไหนเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นสาระสำคัญ สำหรับคนที่เลือกเฟ้นนะ ไม่เป็น ก็เลือกเฟ้นเลือกเฟ้นเอาสิ่งที่ผิดๆไป พอได้สิ่งที่ผิดๆไปก็ประพฤติปฏิบัติผิดอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นความผิดพลาดไปอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นวัดก็ยังคงเป็นวัดยังคงเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ความเข้าใจ นะ ได้เป็นเป็นอย่างดีหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอีกเหมือนเดิม ถึงแม้เรามีสื่อเรามีเทคโนโลยีที่สามารถให้ความรู้ความเข้าใจได้ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถ เลือกเฟ้นองค์ความรู้จากสื่อเหล่านั้นน่ะ มาได้ พอเราไม่สามารถเลือกเฟ้นได้จริงๆก็ตกเป็นภาระของบุคคลผู้ มีหน้าที่โดยตรง นะ อย่างเช่นพระภิกษุอย่างเงี้ย มันจึงเป็นความสำคัญที่ว่าพระภิกษุสงฆ์เอง นะ จะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจศึกษาประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้สามารถชี้แจงองค์ความรู้เหล่านี้ให้ได้ สอง พุทธบริษัทของเราเองคืออุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ก็จำเป็นต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ อย่างเช่นพวกเราเอง เป็นคนรุ่น ยังไง รุ่นก่อนเขาเรียกว่าคนรุ่นก่อน คนรุ่น
รุ่นโบราณค่ะ
รุ่นโบราณใช่ไหม รุ่นไหนดี เพราะว่าผู้ตามหลังของเราพวกนี้คือลูกหลานของเรานะกำลังตามเราพวกนี้ รุ่นเราจำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจมีโอกาสมาวัดจะต้องฟังธรรม เพราะเด็กๆเขาไม่ได้มีโอกาสมาวัดนะพูดง่าย พอเรามาวัดเราจะต้องฟังธรรมเรียนรู้เอาข้อปฏิบัติไป เพื่อที่จะปลูกฝังให้คนรุ่นหลังคือลูกหลานของพวกเราเนี่ยแหละ ที่ไม่มีโอกาสมาวัดเนี่ย ให้ได้ฟัง พอเรามีโอกาสมาวัดเราจะต้องฟังธรรมให้ได้ ไม่ใช่ไปฟังในสิ่งที่อะไรก็ไม่รู้ไปบอกเขาแต่ละครั้งแต่ละอย่างเนี่ยก็ ทำให้เขางงอย่างเงี้ย นะวันนี้เอาบุญมาฝาก บุญเป็นตัวยังไงยังไม่สามารถอธิบายให้เขาได้ฟังได้เลย อย่างเงี้ยมันเลยเป็นการสร้างความไม่น่าเชื่อถือ สำหรับบุคคลผู้ไปวัด ถ้าเด็กถามว่าเอ๊ะพ่อแม่วันนี้ไปวัดได้อะไรเราจะตอบยังไง ไม่รู้ใช่ไหมต้องไปถามวัดเอาเองต้องไปถามพระ อย่างเงี้ยมันลดคุณค่าของบุคคลผู้ไปวัดพูดง่าย เพราะฉะนั้นเราเองในเมื่อเป็นผู้มาวัด มาวัด ไปวัด ไปทำบุญที่วัด จะต้องไปเอาความรู้จากวัดให้ได้ เพื่อที่จะไปบอกกล่าวกับลูกหลานของเราเนี่ย ให้ได้เข้าใจ ให้เขาได้เห็นความสำคัญว่าเออจริงๆแล้วไปวัดมันได้
ได้สติปัญญารอบด้าน
ใช่อย่างนั้นได้สติปัญญาว่าจะดำเนินชีวิตยังไง เพราะว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ด้วยทรัพย์ภายนอกนะ เชื่อไหม จริงอยู่พวกเราอาศัยอาหารอาศัยเครื่องนุ่งห่ม อาศัยทรัพย์นั่นแหละที่เป็นเงินทองเนี่ย มีชีวิตอยู่ แต่สำหรับบางคนที่ไม่สามารถมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต ก็ไม่สามารถมีสติปัญญาในการบริหารทรัพย์ได้เหมือนกัน นะ เอาทรัพย์ไปใช้ในทางที่ผิดๆอย่างเงี้ย มีเรี่ยวแรงก็เอาเรี่ยวแรงไปในใช้ในทางที่ผิดๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปัญญาตัวนี้แหละจะเป็นเครื่องคุม เป็นเครื่องควบคุมทรัพย์อันเป็นทรัพย์ภายนอก เป็นเครื่องควบคุมกำลัง อย่างเงี้ย คนมีกำลังแต่ไม่มีปัญญาก็เป็นอันธพาลนะเอากำลังของตัวเองไปไปประพฤติตนให้เป็นอันธพาล คนมีทรัพย์แต่ไม่มีปัญญาก็เอาทรัพย์ของตัวเองไปหว่านไปใช้ในทิศทางที่ผิดๆอย่างเงี้ย คนมีบริวารแต่ไม่มีปัญญาในการควบคุมบริวาร ก็เป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นหัวโจกอย่างเงี้ยนะ ไปทำเรื่องไม่ดีเรื่องเสียหาย สิ่งเหล่านี้นะ ปรากฏเห็นชัดในสังคมของพวกเรา เพราะอะไรเพราะขาดปัญญาพูดง่าย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาปัญญาตรงนี้นะ นำไปควบคุมสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ควบคุมกำลังอันเป็นเรี่ยวแรงควบคุมบริวาร นะควบคุมทรัพย์ ที่เราหามาได้ ส่วนนี้มีความสำคัญอันเป็นพื้นฐานของชีวิตจิตใจ นะ และทีนี้วัด พระสงฆ์ จำเป็นต้องให้องค์ความรู้เหล่านี้ให้ได้ นะ ส่วนทรัพย์อันเป็นอะไรนะ ข้าวของเงินทองหาได้ ข้างนอกวัดนะไม่ได้หาไม่สามารถหาได้จากวัดแน่นอน ค่าทาสบริวารต้องหาจากข้างนอกวัดแน่นอน อย่างเงี้ย หรือว่าอื่นๆเนี่ย หาได้จากข้างนอกวัดแน่นอน แต่ส่วนสำคัญที่สุดคือสติปัญญาเนี่ยหาได้จากในวัด มันจึงมีความสำคัญกับชีวิตหรือว่า เป็นสิ่งที่พวกเราผู้มาวัดเนี่ยจะต้องตระหนักให้ความสำคัญให้ได้ ทีนี้ปัญญาคือปัญญาอะไรทีนี้ พวกเรามีกายกับใจมันจำเป็นต้องเอาปัญญาเนี่ยไปคุ้มครองกายกับใจให้ได้ เพราะเรามีสิ่งต่างๆในชีวิตเนี่ยที่เราไม่สามารถควบคุมได้เยอะแยะมากมาย และเป็นพื้นฐานของชีวิตด้วยที่พวกเราไม่สามารถควบคุมได้ นะ หนึ่งควบคุมร่างกายสองควบคุมจิตใจ สองส่วนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควบคุมยาก ถามว่าควบคุมอะไร เหมือนกับ ในชีวิตของเรามีสิ่งที่ไม่ไม่ดีไม่งาม พวกเราเคยจัดการกับสิ่งที่ไม่ดีไม่งามในกายในใจยังไง เวลาเรามีมีความรักใคร่พอใจซึ่งกันและกันแน่นอนไม่จำเป็นต้องควบคุมอะไรมากมาย จะสามารถปฏิบัติต่อต่อกันได้อย่างดีแน่นอน แต่ถ้าถ้ามีความโกรธมีความโมโหอย่างเงี้ย เราจะควบคุมกายกับใจของเรายังไง ตรงนี้แหละจะเป็นประเด็นเป็นปัญหา บางคนมีความ อยากได้อยากได้นู่นอยากได้นี่อย่างเงี้ย บางคนถึงขนาดว่าต้องไปประหัตประหารกันเอามา แค่เข้าของเครื่องใช้กันเล็กน้อยอย่างเงี้ย ช้อนอันเดียวส้อมอันเดียวอย่างเงี้ยนะ หรือว่าอะไร สมมุติว่า อะไรเป็นของเล็กน้อยน่ะเรายังสามารถ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้เลยทำให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตกันได้ นะ เคยมีประเด็นเนี่ยมีประเด็นว่าเออแค่เรื่องช้อนเล็กน้อยเองเนี่ย ยังสามารถทะเลาะกันได้แค่เรื่องช้อนนะ นะหรือว่าของที่คนอื่นเขาเอามาวางไว้เขาจะใช้ แต่เขายังไม่ได้ใช้มีคนมาหยิบไปก่อนก็ยังสามารถทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ประเด็นเล็กน้อยในชีวิต นะ ที่พวกเราไม่สามารถจัดการควบคุมกายกับใจของเราได้ มันจะเป็นปัญหาเรื่องราวใหญ่โต เคยมีมาแล้วนะเคยมีมาแล้วประเภทที่ว่า เรื่องราวที่มันผิดใจกันเล็กน้อย สามารถสร้างเรื่องสร้างสร้างราวให้เกิดการ ทำศึกแย่งชิงบ้านเมืองกันมาเนี่ย เคยมีมาแล้วนะ นี่คือเรื่องราวที่มันเป็นเพียงแค่เรื่องราวเล็กน้อยแต่เราไม่สามารถควบคุม นะ กายกับใจของเราได้มันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต นี่คือสิ่งที่มันจะสามารถสร้างโทษให้กับชีวิตได้ เพราะอะไรเพราะเราไม่มีปัญญาพอที่จะควบคุม อย่างเงี้ย เราจึงจำเป็นต้องมาเรียนรู้เรื่องกายเรื่องใจ เราจำเป็นต้องควบคุมกายควบคุมใจเนี่ยให้ได้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นผู้บังคับบัญชานะ แต่เราจะต้องรู้จักวิธีการสร้างสร้างเหตุปัจจัยในการควบคุม ในเมื่อเรามีความโกรธเป็นปกติธรรมดาเรามีความโลภเรามีความหลงเป็นปกติธรรมดา เราแค่ต้องสร้างปัญญาขึ้นมาควบคุมมัน คือสร้างเหตุปัจจัยในการควบคุมว่าจะให้มีความโลภมีความโกรธ มีความหลงแบบไหน เพื่อไม่ให้มันเกิดเป็นความเดือดร้อนอย่างเงี้ย นี่คือพื้นฐานของจิตใจที่เราจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจให้ได้
แต่มันก็ทำยากนะ
ใช่มันทำยาก
อาจารย์อาจารย์เจ้าค่ะทำยากมากค่ะ
อืม เอาพื้นฐานของเราเนี่ย
ไม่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 ง่ายธรรมดาค่ะ
เราสอนกันยังไงนะ
แต่พยายาม
จะพยายามใช่ไหม มันเหมือนกันที่พวกเราพวกเราสอนกันว่ามันจะเป็นต้องมีศีลหนึ่งไม่ปาณาติบาตสองไม่ลักทรัพย์อย่างเงี้ยสามไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ไม่โกหกห้าไม่ดื่มสุรา สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนกับว่าพวกเราถูกปลูกฝังให้อยู่ในความเชื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แต่พวกเราไม่เคยปลูกฝังกันให้อยู่ในข้อปฏิบัติเลย พวกเราเชื่อว่าเออ ถ้าไม่กินเหล้าไม่สูบยาเนี่ยมันจะดีนะชีวิตจะรุ่งเรืองใช่ไหม
มีเพื่อนเยอะ
ใช่ แต่การปฏิบัติจริงๆทำไมเราต้องยกมาเป็นลังเป็นลังอ่ะตอนปฏิบัติ เอา
ไม่
ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่เข้าใจค่ะ
ไม่เข้าใจใช่ไหม ประเพณีขึ้นบ้านใหม่ ใช่ไหมเรามีความเชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้ล่ะจะต้องทำอย่างนี้ ประเพณีปีใหม่เรามีความเชื่อว่าเอออย่างนี้นะมันจะดีมันจะงามนะ แต่ทุกครั้งเนี่ย เราบอกว่าเรารักใคร่พอใจกันและกัน ลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพใหม่ๆยกมาเป็นลังเป็นลังให้กัน คนเรารักกันยังไงเอาเหล้ามาให้กันกินเนี่ยถามหน่อย
จริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ทั้งทั้งที่เราสอนกันว่าเอออย่าไปกินเหล้านะใช่ไหมล่ะ บักล่าอีล่าเงี้ยอย่าไปกินเหล้าอย่าไปสูบยาใช่ไหม
รู้ไม่ดีแต่ก็ทำให้
แต่พอมีงานเนี่ยพวกเรายกมาให้กันถามหน่อยว่าแล้วมันคืออะไร
ใช่เจ้าค่ะเป็นแบบนั้นจริง
เนี่ยพวกเราสอนกันอยู่ในความเชื่อแต่พวกเราไม่เคยสอนให้กันปฏิบัติกันจริงๆเลย
ๆอืม
บอกกันตรงๆบอกกันดีๆแบบเขาเรียกอะไรคือคำพูดเนี่ยมันดี แต่การปฏิบัติของพวกเราเนี่ยปฏิบัติไม่ได้ ปีใหม่สงกรานต์
รู้ไม่ถูก
ปีใหม่เมืองก็มีนะปีใหม่ไทยก็มีอีก
ยังมาให้ลูกให้หลานกิน
เข้าพรรษาออกพรรษามีทุกประ ประเพณีนะมีทุกเดือน แต่ละเดือนเหล่านี้ต้องเอามาเป็นลังเป็นลังมาเป็นขวดเป็นขวดเป็นโหลเป็นโหลทุกคราวไป พวกเราสอนกันดีถึงได้บอกว่าพวกเราสอนกันน่ะสอนตามความเชื่อ เหมือนกับมีความเชื่อว่าเออไม่กินเหล้ามันดีนะ แต่ไม่เคยมีใครงดไม่มีใครหยุดเลย เหมือนพวกเราพากันไปสมาทานนั่นแหละไม่ไม่ใช่อะไรอื่น ไปถึงวัดก็มายังพันเตวิสุงวิสุงนะรักนัตทายะ พวกเราก็รับไปปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เพราะอะไรเพราะเรามีความเชื่อว่า ถ้าไปวัดและสมาทานศีลมันจะได้บุญ แต่ไม่เคยมีใครบอกเลยว่าการที่จะได้บุญจริงๆคือการไม่ทำปาณาติบาต ไม่เคยมีใครบอกเลยว่าการที่จะได้บุญจริงๆคือจะต้องไม่กินเหล้าอย่างเงี้ยไม่มี พวกเราเข้าใจว่าการที่จะได้บุญคือต้องไปต่อหน้าพระแล้วก็ให้พระเนี่ยให้ศีลอย่างเงี้ย พวกเราไม่เคยห้ามกันตอนที่กำลังยกแก้วชนกันเนี่ยนะไม่เคยห้ามเลย
ใช่ค่ะ
พวกเราไม่เคยห้ามตอนที่ว่าเออวันนี้มีงานบุญนะ อย่าได้เอาเหล้ามานะในงานนี้จะเป็น
ยิ่งสั่งยิ่งสั่งค่ะยิ่งสั่งมา
จะเป็นงาน ใช่ ยิ่งเอามาด้วยการบอกว่าถ้าไม่มีนะแล้วใครจะมางานนี่คือความหมาย มันเลยกลายเป็นการฆ่ากันทางอ้อม เชื่อไหมว่าที่พวกเราบอกว่าลูกหลานเนี่ยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เป็นเพราะพวกเรานี่แหละไม่สามารถทำให้ลูกหลานเนี่ยประพฤติปฏิบัติได้ เราเราอย่าไปโทษเด็กนะทีนี้นะ เวลาเรามีงานอ่ะพวกเราเป็นคนทำเองเป็นพวกเราเป็นผู้พาจัดการเอง เอามาเป็นลังใช่ไหมล่ะ สมาทานศีลบางคนสมาทานศีลแปดงดเว้นจากการอะไร ขับร้องประโคมดนตรี เชื่อไว้หน้าวัดเนี่ยขอให้ถึงเวลาเขาจะ เปิดวงจะขึ้นแล้วใช่ไหมตึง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 อย่างเงี้ยนะ เมื่อไรจะนะ เดี๋ยวค่าจ้างยังไม่คุ้มอย่างเงี้ยนะพระก็มัวแต่สวดอยู่นั่นแหละยังไม่จบสักที ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยพวกเราทำ พอเราทำอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่า สิ่งที่ดีงามเนี่ยในชีวิตประจำวันจะไม่เกิดขึ้นเลย ปลูกฝังกันอยู่ในความเชื่อแต่ไม่เคยปลูกฝังกันให้อยู่ในข้อปฏิบัติ อย่างเงี้ย สังคมพวกเราก็เลยเหลวแหลกกันอยู่ทุกวันนี้ และพวกเราก็มาโทษกันทีนี้โทษกันว่าเออทำไมเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ เชื่อไหมว่าเด็กๆเนี่ยทุกวันนี้ นะ หรือว่า เขาเรียกอะไรความในใจของเด็กๆนะ ที่เป็นวัยรุ่น อาตมาอาตมาเนี่ยอยู่ในความเป็น กึ่งกลางระหว่างเด็กยุคใหม่กับพวกเรา สมัยก่อนนะสมัยเนี่ยคือสมัยพ่อแม่เป็นยุคเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่
สมัยพ่อแม่ขนาดนี้สมัยลูกหลานจะจะเร็วมากกว่านี้ค่ะ
ใช่
โยมยายคิดว่าค่ะ พอเห็นลูกหลานกินยากินอะไรเยอะแยะไปเลย
เนี่ยไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่อาตมา
ไม่ ทานทานทานท่านแมวเหรอ
ทานหมดแล้ว
รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยแย่กว่าพวกตาพวก
ใช่
เราตั้งใจฟังเอา
ยายอีก
รุ่น รุ่นอาตมาเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นกลางๆรุ่นคาบเกี่ยวระหว่างเด็กรุ่นใหม่ กับผู้ใหญ่เนี่ย เข้าใจดีว่าเด็กๆเนี่ยรู้สึกยังไงเพราะพวกเราเองอ่ะหรือว่าแม่อาตมาเองก็เคยเข้าใจว่าเออทำไมพวกเรา ทำไมปู่ย่าตายายพวกเราเนี่ยสอน อาตมาก็เคยได้รับการจูงมือเนี่ยไปวัดตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันทุกวันพระเนี่ย แต่ก็ไปเล่นนะไปเล่นข้างๆเนี่ยมีเพื่อนๆก็เล่นด้วยกัน ปู่ย่าตายายก็กราบเงี้ยกราบ พอกราบจบสามครั้งแล้วก็ไปเล่นข้างๆอีกเหมือนกัน ไม่เข้าใจว่าปู่ย่าตายายทำไมต้องไปวัดหรือว่าอะไรยังไง เห็นไปวัดทุกวันสิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำยังก็ไปสวดมนต์กันเนี่ยนะ แต่งชุดแต่งขาวกันไป อย่างเงี้ย งานบุญแต่ละครั้งในวัดก็จัดกันยิ่งใหญ่ใหญ่โต จนบางครั้งน่ะ เงินที่เข้าในวัดเนี่ยไม่พอที่จะจ่ายค่าโน่นค่านี่
สาธุจริงๆเจ้าค่ะ
เช่าโน่นเช่านี่มาใช่ไหม
ที่บ้านอะได้เงินสองแสนกว่าจ่ายค่าโน่นค่านี่เหลือแสนกว่าจัดงาน
อืม ใช่
จัดงานดนตรี
กลายเป็นปัญหาหนักอกหนักใจสำหรับพระสำหรับกรรมการวัดอีกรอบหนึ่งว่าโอ้ทำไมจะเอาที่ไหนมาจ่าย นี่คือสิ่งที่พวกเราทำตามความเชื่อแต่พวกเราไม่เคยทำตามความจริงเลย ไม่เคยเอาข้อปฏิบัติไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆเหตุผลเหล่านี้ เป็นเหตุผลที่เด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่หรือว่าแม้แต่อาตมาเองเนี่ยเข้าใจ
หกสิบกว่าปีแล้วเจ้าค่ะมืดมา
ใช่และก็มองเห็นความผิดพลาดอย่างเงี้ย จึงขาดความเชื่อเกี่ยวกับ พระ ขาดความเชื่อเกี่ยวกับวัด มองเห็นเฉพาะส่วนเสียที่วัดสร้างให้กับสังคม มองเฉพาะส่วนที่เสียหายที่พระเนี่ยสร้างให้กับสังคม ไม่เคยมองเห็นส่วนดีเลย นะ มีแต่กระแสการต่อต้านมีแต่ความรู้สึกที่มันต่อต้านอ่ะอยู่ในใจ ว่าทำไมพระต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ แม้กระทั่งพระไปบิณฑบาตก็ยังมองเสียหายเลยว่าพระเหล่านี้ไม่ได้ทำอะไรให้กับสังคมเลย อยู่วัดก็อยู่กินนอนธรรมดาเนี่ยดูทีวีเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างนี้นะ เช้ามาก็มาขอชาวบ้านเขากินอีกอย่างนี้นะ ไม่เห็นทำอะไรเลยในวันๆนะ วันๆไม่เห็นทำโน่นทำนี่ พอเป็นอย่างเงี้ยสายตาที่มองพระสายตาที่มองวัดน่ะสำหรับเด็กๆมันจึงผิดพลาดหรือว่าเขามีความเข้าใจอย่างเงี้ย ส่วนผู้ใหญ่อย่างเงี้ยรุ่นเราเนี่ย ก็พยายามบอกว่าให้ไปวัดบ้างให้ไปทำบุญบ้างไปตักบาตรบ้าง พอเด็กไม่ไปทีนี้เด็กไม่ไป พวกเราก็โกรธ ใช่ไหมล่ะ พวกเราก็ อะไร ใจให้เขาเรียกว่าใจให้นะ
ให้ให้ลูกให้หลาน
เออ
ลูกหลานไม่ยอม
<laughs> ใช่ไหมล่ะอยาก ดุด่าลูกหลาน ทางทางที่ลูกหลานเนี่ย พยายามบอกว่าพยายามถามว่าหรือว่าพยายามตั้งคำถามว่าไปเพื่ออะไรยังไง แต่พวกเราก็บอกว่านี่แหละคือไม่ก็เลย โทษเด็กอีกรอบนะ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่มีคุณธรรมจริยธรรมไม่เป็นเด็กดีอย่างนี้นะ เดี๋ยวบาปจะกินหัวเอาอะไรประมาณนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นความขัดแย้งระหว่างเด็กรุ่นใหม่ กับ กับผู้ใหญ่รุ่นเก่าอย่างพวกเรา
ใช่
นะ
มีหลานสาวไม่ยอมไปวัดเลยค่ะ
ใช่
หลานสาวไม่ยอม
ถูกต้อง เลยเป็นความผิดพลาด
ยายก็เลยไม่รู้จะตอบเขาว่ายังไง
ใช่ นะ ต่อจากนี้ อ่า ใช่ปิดได้